สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับการสื่อสาร ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้กับผู้ที่ใช้แรงงานให้กับผู้ประกันตน ทุกๆมาตรา และ ผู้ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทุกๆท่านทุกๆคน ซึ่งวันนี้ วันอังคารที่ 30 มกราคม ปีพ.ศ. 2567 วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับ ซึ่งวันนี้ การประชุมคณะรัฐมนตรีทุกๆครั้ง หลังจากที่มีการประชุม ก็จะมีการแถลง จาก โฆษกของทางรัฐบาล ซึ่งวันนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็น ข่าวดีก็ว่าได้ ทำไมต้องเป็นข่าวดี ซึ่งวันนี้ การแถลงของ โฆษก รัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ได้มีการแถลงเกี่ยวกับข้อสั่งการ ของนายกรัฐมนตรี ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการประชุมครั้งที่ 5 วันนี้ เกี่ยวข้องกับ อะไร กับกฎหมาย3ขอ ขอคืนเงินบางส่วน ขอกู้เงิน และขอเลือกเงินก้อนได้ทั้งหมด รวมไปถึง เรื่องของการ ขอเลือกเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้า หรือ พระราชบัญญัติกฎหมายประกันสังคมฉบับล่าสุด ทำไมมันเกี่ยวข้อง กับข้อสั่งการของนายกวันนี้ และทำไมแอดมินต้องมานำเสนอมาพูดคุย ให้กับ พี่น้องผู้ประกันตนให้กับผู้ที่ใช้แรงงาน ให้กับมนุษย์เงินเดือนทุกท่านทุกคน ซึ่งถือว่าวันนี้ ก็น่าจะเป็นความคืบหน้าแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดี ทำไมต้องเป็นข่าวดี การแถลงของโฆษก รัฐบาลวันนี้ เปิดหัวการแถลง แน่นอนครับ ทุกๆครั้งที่มีการแถลง ก็จะสื่อสารเกี่ยวกับข้อสั่งการ ของนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้ นายกมีข้อสั่งการเร่งด่วน ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีเร่งด่วนวันนี้3ข้อด้วยกัน ซึ่งข้อที่1ข้อแรกเลย ก็จะตรงกับ ที่ผู้ประกันตนรอคอย ที่มนุษย์เงินเดือน หลายคนรอคอย ผู้ที่ใช้แรงงาน หลายคนรอคอยแล้วก็ถาม ช่อง YouTube HR Channel เข้ามา เมื่อไหร่ พระราชบัญญัติประกันสังคม3ขอจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.เมื่อไหร่ มีการกำหนดหรือไม่ ซึ่งต้องตอบก่อน ก่อนหน้านั้น ก็มีกระแส จะมีการนำเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมครม.ภายในเดือนกุมภาพันธ์ คาดว่าน่าจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ภายในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนหน้านี้ ซึ่งมันก็ตรงกับ ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ข้อสั่งการนี้ หมายความว่าอย่างไร ข้อสั่งการนี้หมายความว่า รัฐมนตรีแต่ละคนที่อยู่ในกระทรวง ไม่ได้แน่นิ่งไม่ได้นิ่งนอนใจแล้ว จะต้องนำเสนอ กฎหมาย ต่างๆเข้าสู่ที่ประชุมครม.ให้ไว เพราะว่าเป็นข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี จริงๆข้อสั่งการของนายกวันนี้3ข้อด้วยกัน แต่ประเด็นที่แอดมินอยากจะมาพูดคุย เป็นข้อสั่งการที่1เลย ข้อสั่งการที่1ของนายกรัฐมนตรีสั่งการไว้ว่า ขอให้ทุกกระทรวง ทุกทบวงทุกกรมหรือทุกหน่วยงาน สำคัญ ได้ไปเร่งตรวจสอบ เสนอกฎหมายที่รับผิดชอบ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยเร็ว ทั้งกฎหมายเดิม ระเบียบเดิม อะไรที่ยกเลิกก็ให้เสนอมา และกฎหมายใหม่ เสนอเข้ามา โดยนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรี สมศักดิ์เทพสุทิน เป็นผู้ประสานงานเร่งรัด กฎหมายนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ไวในครั้งนี้ จากข้อสั่งการนี้ มันไปเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติประกันสังคมที่มีกฎหมาย3ขออย่างไร นั่นก็หมายถึงว่า นายกเล็งเห็น เรื่องของกฎหมาย ที่จะต้องให้มีการพัฒนากฎหมาย แน่นอนครับพระราชบัญญัติประกันสังคมปัจจุบัน มีเพียงแค่4ฉบับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 ที่มีหน่วยงานประกันสังคม ข้อนี้แหละครับ แอดมินจึงอยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านฟังผ่านคลิปนี้ ว่า น่าจะเป็นข่าวดี ของผู้ที่ใช้แรงงานของมนุษย์เงินเดือน ของผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ที่ถามเข้ามา หากนายกสั่งการแบบนี้ แน่นอนครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พิพัฒน์รัชกิจปราการ ก็คงจะไม่แน่นิ่งนอนใจ ก็คงจะต้องนำเสนอพระราชบัญญัติกฎหมายประกันสังคมฉบับนี้ฉบับล่าสุด ที่มีกฎหมายพระราชบัญญัติ ที่เขียน ที่มีมาตรา การให้ผู้ประกันตน ได้เลือกรับเงินชราภาพเป็นก้อนบำเหน็จ ได้เลือกเงิน ก้อนล่วงหน้า 60 เดือน และ ผู้ประกันตนสามารถขอคืนเงินบางส่วนได้ และผู้ประกันตนสามารถขอกู้เงินบางส่วนได้ เห็นไหมครับ หากนายกสั่งการแบบนี้ แน่นอนครับมันก็จะไปสอดคล้องกับ ที่แอดมินได้เคยคุยไว้ว่า พระราชบัญญัติกฎหมายประกันสังคมฉบับนี้ที่มี3ขอขอคืนเงินบางส่วน ขอกู้เงิน ขอเลือกรับเงินก้อนได้และเลือกรับเงิน ก้อนล่วงหน้าได้60 เดือน ก็น่าจะ เข้าสู่ที่ประชุมครม.ไวๆนี้เพราะว่านายก จี้มาแล้ว นายกจี้มาแล้วเป็นคำสั่งการของนายก วันนี้ก็เลยอัปเดต เรื่องของพระราชบัญญัติประกันสังคมเรื่องของกฎหมาย3ขอผ่านคลิปนี้ หวังว่า ท่านผู้ชมท่านฟังที่ติดตามรับชมคลิปนี้ น่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ และหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันทุกครั้งด้วยการกดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ด้วยครับ แชร์ให้กับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านทราบด้วยว่ามีการอัปเดตแล้วนายกจี้แล้ว นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเข้าเดือนกุมภาพันธ์ กฎหมาย3ขอน่าจะนำเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนหน้า ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ